ว่าคุณจะทิ้งผมไปหาในคนนั้นนี่
โอ้โห คราวหลังก็ถามสิคะ
ไม่ มันจะไม่มีคราวหลังอีกแล้ว เพราะว่าผมจะไม่ยอมให้คุณไปใกล้ชิดกับผู้ชายคนไหนอีกเข้าใจไหม
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจ
คุณอยู่ที่นี่กับผมนะ
ดวง เกิดมาเพื่อรักแค่
ไม่ได้หรอกค่ะ
เกิดมาเพื่อ
ฉันต้องกลับไปทำงาน
สักวัน
รับปากพ่อเอาไว้อะว่าจะมาตามผู้จัดการจอมอู้กลับไปช่วยงานที่บริษัท
ต่างก็พร้อมจะไป
ตกลงจะรับงานนี้หรือเปล่าคะ
พร้อมจะออกเดินทาง
ถ้าผมได้เลขาจอมเฮี้ยวคนเดิมกลับมาเนี่ย ก็น่าสนใจ
เลขาคนนั้นน่ะ จะไปทำงานใครได้ก็มีแต่คุณคนเดียวแหละที่รับมือเขาไหวอะ
และเธอคือใคร เธออยู่ไหน
กลับไปกับฉันนะคะ
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง
ผมขอเวลาจัดการธุระสัก2 วันนะ แล้วผมจะตามไป
ห้ามเบี้ยวนะคะ ถ้าคุณเบี้ยว ฉันจะกลับมาตามอีก
สวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกัน
ผมไม่เบี้ยวหรอก
ในชีวิตนี้
มันจำไว้ก่อนนะ
ดูแลหัวใจ ดวง
แต่ถ้าผมไม่ไปตามนัดเนี่ย คุณมาเอาคืน2 หอมนะ
เกิดมาเพื่อมี
<laughs>
สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน